สวัสดี เนื่องจากว่ามีคนบอกว่าต้องไลฟ์ ไม่งั้น ไอ จี จะติดเงาไม่หยุดนะคะ น้องออมแม่ น้องออมเรียกแม่ ขอไลฟ์ด้วย ต้องทำยังไงอ่ะ น้องออมบอกว่าขอไลฟ์ด้วย แล้วต้องกดยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น้องออมบอกว่าซ้ายขวาล่าง ขวาล่างรูปบวก อ่า มีคนถามว่า หลิงหลิง do you miss Lego Chicken
เธอฉันรู้ว่าเธออาจจะเห็นมาบ้างแล้ว ส่งมอบนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปส่งไก่ของโมโมนา
เออ
ไก่ตัวที่อยู่บนเรือไง แล้วหลิงจะต่อให้ถ้าหลิงไม่ต่อเดี๋ยวต่อให้เราไปให้หลิง ฝากต่อให้ เด็กๆเป็นคนต่ออย่างนี้ไม่เป็นน่ะ เดี๋ยวจะต่อแล้วมาให้พี่หลิงอีกทีนึงนะคะ
Miss ไหมก็คือเจเจเคยเห็น Chicken แค่ครั้งเดียว I only saw it once and I <laughs> I didn't see logo chicken again เลยอะเออว่าก็จะบอกว่าคิดถึงก็ ก็คิดถึงก็ได้อะ คือจริงๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ข้ามหัวมา ข้ามเต้าข้ามเต้า ข้ามเต้าข้ามเต้า
เหตุค่ะ
เอ๊ะเธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์อะ
ใช่เพราะหลิงแทบจะไม่ไลฟ์สดเลย เมื่อกี้เห็นอาโปด้วย สวัสดีค่ะอาโป
สวัสดีค่ะพี่อโป อยู่ด้วยกันมาสองปีอะเราไม่เคยไลฟ์สดด้วยกันเลยไลฟ์คู่ที่แปลว่าไลฟ์เป็นคนละเครื่องคนละ account อะไรอย่างเงี้ย
อ้อมไปไหนต่อ
ไปถ่ายดีออ ไหม แถวนี้
ยังไม่ได้ชุดเลยชุดน่าจะอยู่กับพี่แม็ก
อ้าวแล้วพี่ไหนไม่ได้ให้พี่หลิงไปกันนี่
ไม่ไม่ได้ให้
เพราะว่าของพี่เหลียงลงสิบหกออมลงสิบสอง
เอาของเจเจลงสิบหกเขาลง สอง ว่าเมื่อไหร่จะได้นั่งไลฟ์คู่กัน
เฮ้ย
นี่ไงไลฟ์คู่อยู่
คือนางเอกคนที่หลิงชอบมากที่ฮ่องกงอ่ะเขาเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบหลิงไม่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเจอเพ่อหลิงไม่อยู่ฮ่องกงอ่ะ แบบ
อืม
บอกว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดไปกินข้าวแล้วหลิงก็
เฮ้ย
อยากจะแบบว่า cancel งานทั้งหมดแล้วก็บินไปฮ่องกงเดี๋ยวนี้เลย
Oh my god what's her name?
佘诗曼小姐
โอ้ เฮ้ยเหมือนเธอเคยเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเธอชอบพี่เขาใช่ไหม
คนที่คนที่แฟนๆทำเอ่อโปรเจกต์วันเกิดให้อะจำได้ปะ
เออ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 
ที่ฮ่องกง
จำได้
เขาเขาเป็นนางเอกที่แบบเก่งมากๆแล้วหลิงชอบมากๆเลยอะ
เออ โอ๊ย
นั่นแหละ ก็อยากกลับไป
เขาอยากไปเที่ยวทะเลอะคุณ
อยากไปเที่ยวทะเลอ๋อไปไหมล่ะ
แล้วมี
ไปไหมล่ะ
แล้วมีวันหยุดปะ
มี ก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
เก๋นี่นะ
什么？
เก๋เก๋แปลว่าให้ปะไม่ใช่สิ เออกับเกินเกินกะ <laughs> 我给你
这你给我什么？
我给你去旅游 <laughs>
คือให้เขาไปเที่ยว
กับเธอกับเขา
อ๋อ คือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเล
ใช่你给我
อ่านัดเลย
去
นัดเลย
旅游
นัดเลยกี่วัน กี่วันสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
ติ่งว่าหลังแฟนมีต
ไป
หรือว่าระหว่างสองระหว่างสองเดือนนี้น่าจะมีนะไม่รู้อะถ้าถ้าถ้านัดล่วงหน้ามี งั้นก็น่าจะได้ช่วงสิบเอ็ดนะ
อืม โอเค ทุกคนสิบเอ็ดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปฟังบอกพี่แหม่มจะไปสามวันสองคืนค่ะ
ไม่ต้องฝาก ที่จัดการเอง เจ๊จัดการได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องฝากทุกคน ผู้จัดการเจ๊เจ๊จัดการเอง น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ นี่ ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ
ไป
อ่าโอเค
ไปจริง เขาขับรถไปเลยอะ
ได้ สามวันสองคืนเจอแน่ เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวอกแวกไม่มั่นใจ ไม่อยากไปเจเจดูออกเจเจเจก็จะมัดมือชกอ่าเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะ
ค่ะหนูก็พูดเข้าไป
อย่ามา อย่ามาไม่ไม่สบายใกล้ๆวันละกัน
เขาไม่เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้
เออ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 ไปเปลี่ยนชุดเรา
โอเคบ๊ายบาย
อืมเธอจะไลฟ์ต่อปะ
ก็อาจจะนิดนึงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยว
แล้วเมื่อไหร่เธอตอบไลน์ฉัน
เรื่องรีบ ลายอะไรอ่ะท็อปหรอ ชาไก่ย่างหรือชาเขียวไม่ใช่ อันใหม่หรอ
เธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยว่าถ้าจะเอาไก่ย่างหรือชาเขียวไหมเธอไม่ตอบ
นี่ หลิงบอกว่าไม่เป็นไรครับ
เอาเหรอ
ได้หลิงตอบไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคหายกันหายกัน ไปละ
โอเคบายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ love you love you
บายบาย
บาย
โอเค เดือนสิบเอ็ด สามวันสองคืน เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะ มาไลฟ์อีกทีเดี๋ยวหลิงจะต้องล็อกคิวน้องออมด้วย กับแม่ก้อยเพราะคิวน้องออมอยู่กับแม่ก้อย นะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ค่อยว่ากันนะ เจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายใจเจียน